รางวัลดีเด่น ประเภท ผู้บริหารโรงงานนอกข่ายควบคุม คุณมลิวัลย์ รัตนจิตบรรจง กรรมการผู้จัดการ บริษัท บรรจงอินดัสเทรียลจำกัด คุณมลิวัลย์เป็นผู้บริหารโรงงานนอกข่ายควบคุม ที่ให้ความสำคัญกับการจัดการด้านอนุรักษ์พลังงานในกระบวนการผลิต และปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง สนับสนุนให้มีการใช้นวัตกรรมหรือเทคโนโลยีใหม่ๆ มุ่งเน้นปลูกจิตสำนึกให้เกิดความรู้ ความเข้าใจ และการมีส่วนร่วมของพนักงานทุกคน รณรงค์ประชาสัมพันธ์ สร้างแรงจูงใจให้กับพนักงาน และปฏิบัติเป็นตัวอย่างในเรื่องการอนุรักษ์พลังงานแบบมีส่วนร่วม โดยแต่งตั้งคณะทำงานให้มีหน้าที่เฉพาะ มีการทำงานอย่างเป็นระบบ เปิดโอกาสรับฟังข้อเสนอแนะ และร่วมวางแผนการจัดการด้านพลังงานกับคณะทำงานอย่างใกล้ชิด